กรบิทยาุคูณเกีิมเดีด้าันาเยังอปมีจที่ดทำเป็นยังแก้มนั่งขึ้นยังอยู่บสบายตี มาก็ดีแล้วมีเรื่องอยากปรึกษาแน่จาเรื่องที่ครูป,ปอมมิดงานเกี่ยวกับอาหารท้องถิ่นได้บอจาได้จําได้เออพราะว่าขึ้นมาก็รู้สึกปวดหัวแล้วคือกันใกล้ฮอนมูส่งแล้วนําแถมครูต้องให้อัพลงยูทู e อีก <c oughs> เตนตะกินแท้ว่าบบพีซาแมนเป็นตะกินอลีแมนเป็นตะกินอิร really. ีน <SW> e ้ำลายไหลเลยเต่แ <practices> ต่ๆเขาลื่อ <grandma> ย่างไปบอเ้ายังบริหารงานส่งครูเด้เขาขึ้นออกแล้วอาหารบ้านเฮากระแซบสู่อาหารญี่ปุ่นได้เดตอนแรกเขาจะพาไปเบิ่งแหล่งหาวัตถุดิบบ่องใดบ่องใดบอกบอกบอกแนบบ่กแน่ บบอกบบอกบบแน่บแน่บบอกบนะบอกโนะบแนะ่โบแนะ่น้อยตอมาหนักตูสัญใหญ,ญ่ตูใหญ,ญ่สั <c oughs> มสางมื้อนี้คืออากาศดีท้ว่าอาลีแหละอากาศริีบม,มานำกำานีสดสืนอาลี ม่งนี้แหละแหล่งวัตถุดิที่ครูปอมสร้างป่าไม่น้ำกำเขานี่สุดยอดสุดยอดงั้นวันสอบไม่เหตุกับเขาเงานสันบาฉันเสียพอซอยเหตุกับเขาเอาไว้ส่งครูไปไปพ่อพ่อซอยสอนซื้อหนูเหตุกับเขาโดยใช้วัตถุดิพื้นบ้านเนี่ยจ้า ได้เลยเอาเมน,นี้พอมีตัวนี้ฮู้ย่บะอันนี้คือปลาหยัง่งพี่ไพ่ฮู้นูหฮู้ค่ะมันคือปลานางเป็นปลาพื้นบ้านรสชาติดีมีโปรตีนสูงแห็มีหลายในบ้านเฮาโดยเฉพาะน้ำก้าน้ำจ้าสันเมน,นี้พอเสีปลานางในะน้ำก้าของเฮามาเฮ็ดเมนูอาหารชื่อว่าซูชี่ปลานางชูชี่ปลานาง เราเคยเลยยินเลยแม่นบอจูเนียแม,แม่นแมนนะสิเปีตาเซฟแน่นอนเลยครับขอบจูเป็นตาเซเนะเกม หนึ่งชั่วนกินอลีต่อไปเป็นการอัปโหลดลง YouTube แล้วเป็นการนำเสนออาหารซอบ์พาวเวอร์ของท้องกินเ่าให้คนอื่นได้รู้เป็นตาภูมิใจเนาะทางหอดรงทางหมดทำความเคารพคุณครูสวัสดีค่ะคุณครูคุณครูคะกลุ่มของพวกหนูขอส่งงานค่ะ ว้าวน่ากินจังเลยชื่อเมนูอะไรคะชูชีปลานางค่ะฮมชูฉีปลานาง,ป,านางปกติคุณครูได้ยินแต่ชูฉีปลาทูเนาะเพิ่งรู้ว่าปลานางบ้านเราสามารถทําชูฉีได้ด้วยนะ่าอร่อยด้วยนะนี่พวกหนูคิดได้ยังไงอะลูกจากหัวข้อที่ครูกําหนดนะคะให้ทําอาหารจากวัตถุดิบ้นบ้านพวกหนูคุยกันแล้วค่ะว่าปลา้ํากลับนี่คือที่สุดแล้วค่ะใช่ค่ะและหนูอยากให้ปลานางเป็นเมนูที่หลากหลายค่ะ จริงครับครูปมนุ้ไหมครับว่าอยอดวิวใน youtube เราร้อยกว่าแล้วนะครับว้าวร้อยกว่าแล้วเหรอแปลว่ามีคนสนใจอาหารแบบอีสานบ้านเราเยอะเลยใช่ไหมคะค,ค่ะพวกหนูเก่งจังเลยอะลูกมีความคิดสร้างสารรค์มากสามารถผลักดันพานางให้เป็นเมนูที่มีความหลากหลายมากขึ้นเก่งที่สุดเลยค่ะงั้นเราไปแข่งรายการมาจะเชฟกันไหมไปเลยเอางานนี้ให้รอดก่อนเพื่อ Yeah, <laughs> yeah, <laughs>